สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ถ้าคุณกำลังฟังคลิปนี้อยู่ บอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะพลังบางอย่างกำลังพาคุณมาฟังสารจากดวงชะตาที่ถูกซ่อนไว้สำหรับคนเกิดปีมะเมียและปีมะแมโดยเฉพาะ ก่อนจะไปฟัง อย่าลืมตั้งจิตให้สงบ หายใจลึกๆหนึ่งครั้ง แล้วพิมพ์คำว่าสาธุลงไปในคอมเมนต์ เพื่อเปิดพลัง เปิดดวง เปิดทางรับสิ่งดีๆ ที่กำลังจะมาถึง เพราะจากญาณที่สัมผัสได้ในช่วงนี้ ดวงของคน2ปีนักษัตรนี้ ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ มีทั้งเคราะห์ที่กำลังจะคลี่คลาย และโชคที่กำลังจะโผล่แบบไม่ทันตั้งตัว คนเกิดปีมะเมีย ภาพที่ขึ้นมาแรงมากคือ ม้าศึกที่เคยบาดเจ็บแต่ยังไม่ล้ม คุณคือคนที่อดทน ฝ่าฟัน ปิดปากเงียบ ทั้งที่ข้างในแบกอะไรไว้มากกว่าที่ใครจะมองเห็น ที่ผ่านมาเหมือนคุณเดินอยู่ในทางที่มืด มีแต่ภาระ ความกดดัน และความคาดหวัง แต่ช่วงนี้พลังดวงกำลังเปลี่ยน มีแสงบางอย่างเริ่มส่องเข้ามา เหมือนจักรวาลกำลังจะคืนของบางอย่างที่คุณสมควรได้รับตั้งนานแล้ว หมอปลายกระซิบมาว่า คนปีมะเมียช่วงนี้จะมีคนเก่าหรือเรื่องเก่ากลับมาให้เคลียร์แบบจบจริง บางคนจะได้คำขอโทษ บางคนจะได้โอกาส บางคนจะได้คำตอบที่รอมานาน และที่ขนลุกคือ มีเกณฑ์ได้เงินจากทางที่ไม่คาดคิด อาจไม่ใช่ก้อนใหญ่ทันที แต่เป็นเงินที่มาแบบถูกจังหวะ มาในวันที่คุณกำลังคิดจะยอมแพ้พอดี ส่วนคนเกิดปีมะแม ภาพแรกที่ขึ้นคือ แพะที่ยืนบนยอดเขา คุณคือคนที่ดูนิ่ง สุขุม แต่ข้างในคิดลึก คิดไกล และมักเก็บทุกอย่างไว้คนเดียว ที่ผ่านมาเหมือนคุณต้องเสียสละ ทั้งเรื่องเงิน เรื่องใจ เรื่องเวลา เพื่อคนอื่นมากกว่าตัวเอง จนบางช่วงรู้สึกเหมือนชีวิตนิ่ง เหมือนทุกอย่างหยุดอยู่กับที่ แต่หมอปลายกระซิบว่า พลังดวงของคนปีมะแมกำลังจะขยับแรง โดยเฉพาะเรื่องงานและเงิน มีโอกาสใหม่เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว อาจเป็นคนชวนลงทุน คนชวนทำงานเสริม หรือข่าวดีเรื่องเอกสาร สัญญา การเจรจา ที่ขนลุกคือ มีเกณฑ์ได้โชคจากคำพูดคนอื่น บางคำที่คุณได้ยินผ่านๆ จะกลายเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตในระยะยาว พลังร่วมของปีมะเมียและปีมะแม ดวงสองปีนี้ในช่วงนี้เหมือนถูกดึงขึ้นจากพลังต่ำเข้าสู่พลังใหม่ที่สูงกว่า เป็นช่วงล้างกรรมเก่า เปิดกรรมดี บางคนจะฝันแปลก บางคนจะรู้สึกเหมือนมีคนคอยช่วย ทั้งที่มองไม่เห็นตัว หมอปลายสัมผัสได้ว่า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำดวงกำลังคุ้มครองคนสองปีนี้เป็นพิเศษ โดยเฉพาะคนที่ช่วงที่ผ่านมา เจอเรื่องหนัก เจอเรื่องเสียใจ แต่ยังไม่คิดทำร้ายใคร ยังรักษาน้ำใจและศีลธรรมไว้ได้ นี่แหละคือเหตุผลที่โชคกำลังจะมา ไม่ใช่เพราะฟลุก แต่เพราะบุญเก่ากำลังทำงาน ดวงโชคลาภคนเกิดปีมะเมีย ม้า ต้นปี 2569 ช่วงเวลาแห่งเงินฟ้าเปิดทาง บุญเก่าหนุนหลัง ตั้งแต่ปลายเดือนมกราคม ยาวถึงเมษายน 2569 ดวงคนปีมะเมีย เหมือนมีประตูโชคลาภค่อยๆเปิดออก ไม่ใช่โชคแบบฟลุกๆ แต่เป็นโชคที่มาจากบุญเก่า คำอธิษฐานเก่า และการช่วยเหลือคนในอดีต หมอปลายกระซิบมาว่า คนปีมะเมียต้นปีนี้จะมีเงินเข้ามาแบบไม่คาดคิด บางคนได้เงินคืนจากลูกหนี้ บางคนได้งานเสริมที่ไม่คิดว่าจะได้เงินจริง บางคนมีคนยื่นโอกาสให้ โดยไม่ต้องร้องขอ จังหวะทองของโชคลาภ ปลายกุมภาพันธ์ถึงกลางมีนาคม 2569 จะมีข่าวดีเรื่องเงินก้อน หรือของมีค่า บางคนฝันเห็นญาติผู้ใหญ่ที่ล่วงลับ นี่คือสัญญาณโชคกำลังมา ต้นเมษายน ดวงเสี่ยงโชคแรงเป็นพิเศษ ซื้อเล็กๆ แต่มีโอกาสได้ใหญ่ ใครค้าขายจะปิดดีลได้เงินก้อนแบบไม่ทันตั้งตัว ลักษณะโชคของปีมะเมีย ไม่ใช่โชคที่มาแบบสายฟ้าฟาด แต่เป็นโชคจากการเดินทาง โชคจากคำพูดการเจรจา โชคจากคนที่เคยหายไปแล้วกลับมา หมอปลายกระซิบแรงมากว่า มีคนปีมะเมียจะได้ของใหญ่แบบไม่คิดว่าจะได้ บางคนเป็นรถ บางคนเป็นที่ดิน บางคนได้เงินก้อนที่ช่วยเปลี่ยนชีวิตช่วงหนึ่งเลย เลขเด่นโชคลาภปีมะเมียต้นปี 2569 เด่น 1 4 7 รอง 0 9 จับคู่แรง 14 41 47 74 19 91 ทิศโชค ทิศตะวันออกเฉียงใต้ สีเสริมโชค แดงอมทอง ฟ้าอมเขียว วันขอพรแล้วแรง วันพฤหัสบดี วันอาทิตย์ เคล็ดลับเรียกโชคปีมะเมีย จุดธูป9ดอกขอพรเจ้าที่เจ้าทางช่วงเช้า ถวายน้ำสะอาดให้พระ หรือไหว้บรรพบุรุษก่อนวันเสี่ยงโชค ห้ามพูดลบเกี่ยวกับเงินในช่วงต้นปี เพราะคำพูดจะปิดประตูโชค หมอปลายกระซิบปิดท้ายว่า คนปีมะเมียต้นปีนี้ อย่าดูถูกลางสังหรณ์ตัวเอง ถ้าวันไหนใจมันรู้สึกอยากเสี่ยง วันนั้นมักไม่เสียเปล่า ดวงโชคลาภคนเกิดปีมะแม แพะ ต้นปี 2569 ปีแห่งโชคเงียบๆ แต่แรงลึก ดวงคนปีมะแมต้นปีนี้ ไม่ได้โชคแบบโจ่งแจ้ง แต่เป็นโชคแบบมาเงียบๆ แต่เปลี่ยนชีวิตได้จริง หมอปลายกระซิบว่า คนปีมะแมจะมีโชคจากสิ่งที่ไม่ได้ตั้งใจ บางคนซื้อตามคนอื่นแต่ดันถูก บางคนคิดว่าทำเล่นๆ แต่กลายเป็นรายได้หลัก บางคนได้ของคืนจากสิ่งที่เคยเสียไปแล้ว ช่วงพลังโชคเปิด ต้นกุมภาพันธ์ถึงต้นมีนาคม 2569 จะมีข่าวดีเรื่องเงินก้อน หรือมีคนเอาโชคมาให้ ปลายมีนาคมถึงกลางเมษายน 2569 ดวงลาภลอยแรงมาก โดยเฉพาะจากการเดินทาง การเปลี่ยนสถานที่ หรือของเก่า ลักษณะโชคของปีมะแม โชคจากผู้ใหญ่ผู้หญิง โชคจากการขอพรแล้วสมหวังเร็ว โชคจากสิ่งที่เคยฝันไว้เมื่อหลายปีก่อน หมอปลายกระซิบชัดว่า มีคนปีมะแมจะได้โชคก้อนที่ทำให้หมดหนี้บางส่วน หรือมีเงินตั้งต้นชีวิตใหม่ บางคนได้โอกาสใหญ่แบบไม่ต้องวิ่งหา เลขเด่นโชคลาภปีมะแม ต้นปี 2569 เด่น 2 5 8
รอง 0-6 จับคู่แรง 25 52 28 82 58 85 26 62 ทิศโชค ทิศเหนือ ตะวันตกเฉียงเหนือ สีเสริมโชค ขาว ครีม เขียวมรกต วันขอพรแล้วแรง วันจันทร์ วันศุกร์ เคล็ดลับเรียกโชคปีมะแม ไหว้พระก่อนออกจากบ้านในวันที่รู้สึกใจอยากเสี่ยง ทำบุญกับเด็ก ผู้สูงอายุ หรือสัตว์จรจัด จะเปิดดวงโชคเร็วมาก พกเหรียญเก่า หรือธนบัตรขวัญถุงไว้ในกระเป๋าสตางค์ หมอปลายกระซิบว่า โชคของคนปีมะแมต้นปีนี้จะมาในวันที่คุณไม่ได้คาดหวัง แต่พอมาแล้วจะรู้เลยว่า ใช่ สัญญาณเตือนก่อนโชคใหญ่ ทั้ง2ปีนักษัตร ถ้าช่วงไหนคุณ ฝันเห็นญาติผู้ล่วงลับ ฝันเห็นน้ำใส เหรียญ เงิน ทอง เจอเลขซ้ำๆบ่อยผิดปกติ ใจเต้นแรงแบบไม่มีเหตุผล นั่นคือสัญญาณก่อนโชค หมอปลายกระซิบว่า อย่ามองข้ามวันเหล่านั้น เพราะมักเป็นวันเงินเข้า บทสรุปคำกระซิบจากดวงฟ้า ปีมะเมีย โชคมาแรงจากการเคลื่อนไหว การพูด การเดินทาง ปีมะแม โชคมาเงียบๆจากบุญเก่าและการขอพร ทั้งสองปีนักษัตร ต้นปีนี้ไม่ใช่แค่มีโชค แต่เป็นโชคที่เปลี่ยนเส้นทางชีวิตบางช่วงได้จริง ดวงการงานคนเกิดปีมะเมีย ต้นปี 2569 พลังม้าแห่งไฟ งานพุ่งแต่อารมณ์ต้องนิ่ง ช่วงต้นปีนี้ ดวงงานของคนปีมะเมีย เหมือนม้าออกจากคอกหลังจากอึดอัด เงียบ เหนื่อยมานาน จะเริ่มมีแรงกระตุ้นใหม่ มีคนเรียกหา มีงานใหม่เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว บางคนถึงขั้นพูดว่า อยู่เฉยๆ ยังมีคนมาชวนทำงานเลย แต่หมอปลายกระซิบว่า งานจะมาเร็ว แต่ใจต้องนิ่ง เพราะต้นปีนี้เป็นจังหวะงานซ้อน งานเร่ง งานด่วน โดยเฉพาะช่วงเดือน 2 ถึง 4 จะมีโปรเจกต์ที่เหมือนฟ้าผ่าลงมา ต้องตัดสินใจเร็ว ถ้าช้าจะมีคนแย่งโอกาสไปแทน จุดเด่นการงานปีมะเมีย คนที่ทำงานประจำ มีเกณฑ์ได้ขยับตำแหน่ง เปลี่ยนหน้าที่ หรือได้โปรเจกต์ใหญ่ คนค้าขายทำธุรกิจ จะมีลูกค้าเก่ากลับมาแบบไม่คาดคิด พร้อมเงินก้อนจากงานเก่า คนทำงานออนไลน์ งานสื่อ งานพูด งานขาย ดวงเด่นมาก มีชื่อเสียงขึ้นแบบปากต่อปาก แต่ระวังเรื่องคำพูดและอารมณ์ ต้นปีนี้ถ้าพูดตรงเกินไป หรือแสดงความไม่พอใจ จะกลายเป็นชนวนให้ผู้ใหญ่ไม่ปลื้ม ทั้งที่ผลงานดีมากก็ตาม สัญญาณแรงจากดวง หมอปลายกระซิบว่า คนปีมะเมียจะมีคนมองอยู่เงียบๆ โดยไม่บอก ใครที่กำลังรอเลื่อนขั้น รอคำตอบงาน รอการตัดสินใจ ข่าวดีจะมาแบบไม่เป็นทางการก่อน เช่น มีคนหลุดปาก หรือมีสัญญาณบางอย่างให้รู้ว่า คุณกำลังถูกเลือก การเปลี่ยนงาน โอกาสใหม่ ดวงนี้เด่นเรื่อง เปลี่ยนสายงาน เริ่มงานเสริม ได้งานใหม่ที่รายได้ดีกว่าเดิม โดยเฉพาะคนที่รู้สึกว่า งานเดิมตัน เหนื่อย แต่ไม่ก้าวหน้า ต้นปีนี้จะมีทางออกแบบไม่ต้องดิ้นรนหนัก คำแนะนำเสริมดวงงานปีมะเมีย ไหว้พระเจ้าที่ก่อนเริ่มงานใหม่ ใส่เสื้อสีแดงเข้ม ส้ม น้ำตาล ในวันสำคัญ พูดให้น้อย ฟังให้มาก งานจะไม่สะดุด ดวงการงานคนเกิดปีมะแม ต้นปี 2569 แพะผู้สุขุม งานค่อยๆ พาไปไกลแบบไม่ต้องชน คนปีมะแมปีนี้ ดวงงานมาในรูปแบบ เงียบแต่แรง ภายนอกดูเหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่ภายในคือ โครงสร้างชีวิตกำลังถูกปรับใหม่หมด งานที่ใช่กำลังจะเข้ามา งานที่ไม่ใช่กำลังจะหลุดออกไปเอง ต้นปีนี้คนปีมะแมจะรู้สึกว่าทำงานเหนื่อยน้อยลง แต่ผลลัพธ์มากขึ้น มีคนเห็นค่าในความละเอียด ความอดทน ความรับผิดชอบ จุดเด่นการงานปีมะแม คนทำงานประจำมีเกณฑ์ได้ขยับตำแหน่งแบบเงียบๆ หรือได้เงินเพิ่มจากหน้าที่ใหม่ คนค้าขายทำธุรกิจ จะมีลูกค้าใหม่จากการแนะนำต่อไม่ต้องโฆษณาหนัก คนทำงานออนไลน์ งานสื่อ งานพูด งานขาย ดวงเด่นมาก มีชื่อเสียงขึ้นแบบปากต่อปาก แต่หมอปลายกระซิบว่า ปีนี้คนปีมะแมจะได้งานจากบุญเก่า คือคนเคยช่วย เคยสนับสนุน จะกลับมาตอบแทนในรูปแบบงาน โอกาส หรือคำแนะนำสำคัญ จุดต้องระวัง อย่ารับงานเกินกำลัง เพราะต้นปีจะมีช่วงงานรุมเข้าพร้อมกัน ระวังคนเอาความดีไปเป็นของตัวเอง ต้องรู้จักพูด รู้จักปกป้องผลงาน สัญญาณแรงจากดวง ช่วงเดือน 3 ถึง 5 จะมีเหตุการณ์หนึ่งที่เหมือนเล็กน้อย แต่ส่งผลต่อการงานระยะยาว เช่น ได้คุยกับคนแปลกหน้า ได้เข้าประชุมแทนใครบางคน ถูกขอให้ช่วยงานเล็กๆ สิ่งนี้จะกลายเป็นประตูสู่งานใหญ่ในครึ่งปีหลัง การเปลี่ยนงานหรือการเติบโต ดวงปีมะแมเด่นเรื่อง เติบโตในที่เดิม ได้ตำแหน่งใหม่แบบไม่ต้องแย่ง ได้งานที่มั่นคงกว่าปีก่อน เหมาะกับการปักหลักมากกว่าการเสี่ยงกระโดด คำแนะนำเสริมดวงงานปีมะแม ไหว้พระปางป่าเลไล หรือพระประจำวันเกิด ใช้ของสีขาว เทา เขียวอ่อนในที่ทำงาน ทำบุญเกี่ยวกับการศึกษาหรือช่วยเด็ก จะเปิดทางงานระยะยาว สรุปดวงการงานต้นปี 2569 ปีเกิด ภาพรวมการงาน มะเมีย งานพุ่ง โอกาสแรง ต้องนิ่งและคุมอารมณ์ มะแม งานมั่นคง เติบโตเงียบๆ แต่ไกล ดวงการเงินคนเกิดปีมะเมีย ม้า ต้นปี 2569 เงินของคนปีมะเมียต้นปีนี้ไม่ได้มาแบบบังเอิญ แต่มาเพราะบุญเก่าที่กำลังเปิดทาง ต้นปี 2569 ชะตาการเงินของคนปีมะเมีย เหมือนมีแรงส่งจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่เบื้องหลัง หลายคนจะรู้สึกได้ว่า อยู่ๆมีโอกาสเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว มีคนช่วยเหลือโดยไม่ต้องร้องขอ เงินที่คิดว่ายากกลับได้มาแบบง่ายกว่าที่คิด ช่วงเดือนแรกถึงเดือน 3 ของปี ดวงการเงินเหมือนถูกปลดล็อกจากจุดที่เคยติดขัด บางคนที่เคยมีภาระหนี้สิน จะเริ่มเห็นช่องทางปิดหนี้ หรือหมุนเงินได้คล่องขึ้น คนที่รอเงินก้อน รอเงินตกเบิก รอผลตอบแทนบางอย่าง จะมีข่าวดีแบบไม่ทันตั้งตัว สิ่งที่เด่นมากคือ เงินจากงานเสริม เงินจากงานออนไลน์ เงินจากของเก่า ของสะสม ของที่ไม่ได้คิดว่าจะขายได้ เงินจากลูกค้าเก่า คนรู้จักเก่า หรือคนที่หายไปนานแล้วกลับมา หมอปลายเคยบอกว่า ถ้าช่วงไหนอยู่ๆมีคนติดต่อมาแบบไม่ได้นัดหมาย นั่นคือสัญญาณว่าดวงเงินกำลังเปิด คนปีมะเมียต้นปีนี้จะเจอแบบนั้นจริง มีโทรศัพท์ที่ไม่ได้รับมานาน มีไลน์ที่ไม่ได้คุยมานาน มีคนที่เคยปิดดีลไม่สำเร็จ กลับมาซื้อหรือช่วยเหลือแบบไม่ทันคาด การเงินก้อนใหญ่ ช่วงเดือน 2 ถึง 4 ของปี มีเกณฑ์เงินก้อนเข้ามาแบบไม่คาดหวัง แต่ได้ บางคนได้โบนัส ได้ค่าคอม ได้เงินคืน ได้เงินจากการขายทรัพย์สิน หรือได้เงินจากผู้ใหญ่ช่วยเหลือโดยตรง แต่สิ่งที่ต้องระวังคือ เงินเข้าไว ออกไว มีรายจ่ายฉุกเฉินเกี่ยวกับบ้าน รถ คนในครอบครัว มีคนมาขอยืมเงินแบบปฏิเสธยาก ถ้าคุณปีมะเมียรู้สึกว่า ปีนี้เหมือนเงินยังไม่ทันเข้า ก็มีเรื่องให้ใช้ก่อน นั่นไม่ใช่ดวงเสีย แต่เป็นดวงที่กำลังปรับสมดุล เพื่อเปิดทางเงินก้อนใหญ่กว่านั้นในช่วงกลางปี เคล็ดลับเสริมดวงเงินปีมะเมีย ไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านหรือที่ทำงานก่อนขึ้นปีใหม่ ทำบุญด้วยน้ำดื่ม เทียน หรือหลอดไฟ พกเหรียญเก่าหรือธนบัตรเลขลงท้าย 9 เลขเด่นเงินทองปีมะเมีย 2 6 9 29 62 92 ดวงการเงินคนปีมะแม ต้นปี 2569 เงินของคนปีมะแมปีนี้ไม่ได้มาแบบฟลุก แต่มาแบบถูกจัดวางไว้แล้ว ต้นปี 2569 ดวงการเงินของคนปีมะแม เหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์วางแผนให้ล่วงหน้า บางคนจะรู้สึกว่า อยู่ดีๆ มีทางเลือกเพิ่ม อยู่ดีๆ มีคนชวนทำอะไรใหม่ อยู่ดีๆ ได้โอกาสที่ไม่เคยคิดว่าจะได้ ช่วงเดือน1ถึง3ของปี เป็นช่วงเปิดเส้นเงินใหม่สำหรับคนปีมะแม โดยเฉพาะใครที่เคยรู้สึกว่าทำงานหนักแต่เงินไม่เหลือ หาเงินเก่งแต่เก็บไม่อยู่ ปีนี้ดวงเริ่มเปลี่ยน เงินเริ่มอยู่กับคุณนานขึ้น รายได้เด่น เงินจากงานออนไลน์ เงินจากงานเสริม งานพิเศษ งานนายหน้า เงินจากของสวยงาม ความสวย ความงาม ศิลปะ อาหาร เสื้อผ้า เครื่องประดับ เงินจากผู้หญิง ผู้ใหญ่ หรือคนอายุมากกว่า ช่วงเดือน 2 ถึง 4 มีเกณฑ์ได้เงินก้อนแบบไม่ทันตั้งตัว บางคนได้คืนเงินเก่า บางคนมีคนช่วยโปะหนี้ บางคนได้โบนัส ได้ส่วนแบ่ง ได้คอมมิชชั่นก้อนใหญ่ หมอปลายเคยพูดไว้ว่า ถ้าช่วงไหนฝันเห็นน้ำ เห็นของสวยงาม เห็นทอง หรือเห็นวัด แปลว่าดวงเงินกำลังมา คนปีมะแมต้นปีนี้ มีเกณฑ์ฝันแรง ฝันแม่น ฝันแล้วเกิดจริง โดยเฉพาะเรื่องเงิน สิ่งที่ต้องระวัง เสียเงินเพราะคนใกล้ตัว ใช้เงินตามอารมณ์ ลงทุนเพราะความสงสาร ถ้าปีนี้คุณเริ่มรู้สึกว่า อยากเก็บเงิน อยากมั่นคง อยากไม่ลำบากเหมือนเดิม แปลว่าจิตคุณสอดคล้องกับดวงแล้ว เงินจะเริ่มไหลเข้ามาเองโดยไม่ต้องดิ้นรนเหมือนก่อน
เคล็ดลับเสริมดวงเงินปีมะแม ทำบุญกับเด็ก ผู้ป่วย หรือสัตว์จรจัด พกหินมงคลสีขาว สีครีม หรือสีทอง ก่อนนอนให้กล่าวขอบคุณเงินทุกคืน เลขเด่นเงินทองปีมะแม 1 5 8 15 58 85 สรุปพลังเงินต้นปี 2569 ปีเกิด ภาพรวมเงิน จุดเด่น ระวัง มะเมีย เงินเข้าแรงแต่หมุนเร็ว เงินก้อน งานเสริม โอกาสฟลุก รายจ่ายฉุกเฉิน คนยืมเงิน มะแม เงินมาแบบมั่นคงขึ้นเรื่อยๆ เงินใหม่ โอกาสใหม่ ผู้ใหญ่หนุน ใช้เงินตามอารมณ์ ก่อนจากกันคืนนี้ อยากให้คนปีมะเมียและคนปีมะแม ลองหลับตาลงสักครู่หนึ่ง แล้วตั้งจิตอธิษฐานเบาๆว่า ขอให้ทุกคำทำนายที่ดีงามในคลิปนี้ ได้เริ่มทำงานกับชีวิตของเรา ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป เพราะดวงของคุณทั้งสองนักษัตรไม่ได้มาแบบฟลุกๆ แต่มาแบบฟ้าสั่งให้รอด ฟ้าสั่งให้เฮง และที่สำคัญ คุณคือคนที่ผ่านเรื่องหนักมาเยอะกว่าที่ใครมองเห็น หัวเราะเก่ง แต่ลึกๆ ใจเหนื่อย เข้มแข็งให้คนอื่นดู แต่บางคืนกลับนอนไม่หลับเพราะคิดมาก หมอเห็นภาพหนึ่งชัดมาก เป็นภาพของคนที่เดินขึ้นเขาชัน ข้างหลังมีของหนักเต็มหลัง แต่คุณยังไม่ยอมวาง ทั้งที่บางอย่างมันไม่ใช่หน้าที่คุณต้องแบกอีกแล้ว โดยเฉพาะคนปีมะเมีย ดวงช่วงนี้เหมือนม้าออกจากคอก อดทนมานาน ถูกกด ถูกจำกัด ถูกปิดทาง แต่ต่อจากนี้คือช่วงที่ฟ้าจะเปิดประตูให้คุณวิ่ง ใครที่รอคำตอบเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องบ้าน เรื่องชีวิต จะเริ่มเห็นสัญญาณชัดภายใน 30-60 วันนี้ ส่วนคนปีมะแม ดวงคุณคือแพะปีนเขาสูง เหนื่อยแต่ไม่ถอย เจ็บแต่ไม่เคยเลิกหวัง คุณเป็นคนบุญหนัก แต่ชะตาชอบทดสอบ เพราะฟ้ารู้ว่าคุณแบกรับได้ และกำลังจะให้รางวัลที่คู่ควรกับหัวใจคุณจริงๆ หมออยากกระซิบตรงนี้แรงๆ เลยว่า ใครที่ฟังคลิปนี้จนจบ ไม่ว่าจะปีมะเมียหรือปีมะแม มีเกณฑ์พลิกดวงด้วยปากตัวเอง คือคำพูด คำอธิษฐาน คำตั้งใจ จะกลายเป็นแม่เหล็กดึงโชคเข้าหา ถ้าช่วงนี้คุณรู้สึกว่า เงินติดขัด งานไม่เดิน คนไม่เห็นค่า หรือชีวิตเหมือนหยุดอยู่กับที่ หมออยากให้คุณลองพูดประโยคนี้เบาๆ ก่อนนอนคืนนี้ สิ่งดีๆ ที่คู่ควรกับฉันกำลังเดินเข้ามาแล้ว พูดทุกคืน 7 วัน แล้วคุณจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงแบบแปลกๆ แบบที่อธิบายไม่ถูก แต่รู้สึกได้ด้วยหัวใจ โดยเฉพาะคนปีมะเมีย จะมีคนเข้ามาเปลี่ยนเส้นทางชีวิต บางคนมาในรูปแบบผู้ช่วย บางคนมาในรูปแบบคู่บุญ บางคนมาในรูปแบบโอกาสงานใหญ่ แต่คนคนนี้จะทำให้คุณรู้สึกว่าที่ผ่านมาเราเหนื่อยไม่เสียเปล่าเลยจริงๆ ส่วนคนปีมะแม คุณจะมีจังหวะได้เงินจากทางที่ไม่ได้คาดคิด เงินตกเบิก เงินเก่า เงินคืน เงินค้าง หรือแม้แต่โอกาสที่คุณคิดว่าหมดหวังไปแล้ว มันจะกลับมาใหม่ในรูปแบบที่ดีกว่าเดิม หมอเห็นภาพเลข1ชัดมาก เลข1เลข5เลข9เกี่ยวกับโชคลาภ การติดต่อ การเริ่มต้นใหม่ ใครฝันถึงคนเก่า คนจากไป หรือสถานที่แปลกๆ หลังดูคลิปนี้ หมอบอกเลยว่า นั่นคือสัญญาณว่าดวงกำลังขยับ และอยากบอกตรงนี้จากใจหมอเลยนะ คนปีมะเมีย คนปีมะแม คุณไม่ใช่คนธรรมดา คุณคือคนที่ดวงชะตาชอบอ้อม แต่ปลายทางสวยกว่าคนอื่นเสมอ ชีวิตคุณไม่ได้มาเพื่อรอดแบบธรรมดา แต่มาเพื่อรอดแบบมีเรื่องเล่า รอดแบบมีปาฏิหาริย์ รอดแบบที่วันหนึ่งคุณจะย้อนมองกลับไป แล้วพูดกับตัวเองว่า ดีแล้วที่วันนั้นเราไม่ยอมแพ้ ก่อนจบคลิปนี้ ถ้าคุณรู้สึกขนลุก รู้สึกใจเต้น รู้สึกเหมือนมีบางประโยคแทงใจ หมออยากให้คุณพิมพ์คำว่า สาธุ รับคำทำนาย เพื่อเป็นการเปิดทาง เปิดดวง เปิดพลังงานดี ให้สิ่งที่พูดไปทั้งหมด ได้เริ่มทำงานกับชีวิตคุณตั้งแต่วินาทีนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องนี้ไว้ เพราะคลิปต่อไป หมอจะมาเจาะลึกดวงการเงิน ดวงโชคลาภ และจังหวะเงินก้อนใหญ่ของแต่ละนักษัตร ซึ่งบอกเลยว่ามีบางปีดวงแรงแบบฟังแล้วต้องเงียบตาม สุดท้ายนี้ ขอให้คนปีมะเมียและปีมะแม หลับคืนนี้อย่างสบายใจ เพราะตั้งแต่วินาทีที่คุณฟังคลิปนี้จบแล้ว ดวงคุณไม่ได้เดินเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอให้โชคดี มีทรัพย์ มีทาง มีคนเมตตา และมีปาฏิหาริย์เข้ามาในชีวิตคุณทุกวันนะครับ